สวัสดีครับนายฮ้อยเเม่งคนบ้านนอกนะครับ มื้อนี้ได้ ซี่โครงหมูตุ๋นครับ มากินนะครับพี่น้องเด้อมื้อนี้มาอยู่ ทางรถไฟลอยน้ำครับผมตอนนี้น้ำมันแห้งครับผม นี่ก็เป็นบอลเรือเขาจอดครับเสียงผู้ใดเนาะมาทางหลังกันนะ เสียงผู้ใดมาทางหลังเนาะ โอ้
ได้หยังกินมื้อนี้
ได้ซี่โครงหมูตุ๋น
โอ้เป็นตาแซ่บ
มาให้หยังมีเรือพร้อมหมดเนี่ย
ขึ้นเรือมานู่นไล่งัวเลี้ยงเลาะเลาะนู่นโอ้ย
โอ้เรือเพิ่นจอดหลายลำเนาะมื้อนี้
เนี่ย จอดนี่ก็ลงนี่ปั๊บเห็นไอ้นั่งเสื้อแดงๆไหม
เพิ่นมาหาป่าด้วยเนี่ยเนาะ
เออ นี่ งัวไปไหนแล้วบ่ฮู้สั่งแม่มัน
นี่แหละเขาห้องทางรถไฟลอยน้ำครับบ้านโคกสลุงครับผม จังหวัดลพบุรีครับผม
โอ้ย
ทางรถไฟลอยน้ำครับ
นั่งน้ำนี่เด้อ
แต่น้ำมันแห้งมาแม่นั่งแม่เอาสิอยากไปนั่งเอามา
เออ
อ้าวอีหยังลนเนาะเนี่ย
เนี่ยมึง
อีหยังลน
เออ ปับปับ
กินบ่เนี่ย
ยัง
เนี่ย
มือนี้ได้ยังมากิน
เอาซี่โครงหมูตุ๋น
โอ
ไปเปื่อยตัวเนี่ยมันเนี่ย
้ โหเป็นตาแซ่บตัวเนาะ
ก็ต้มมาให้เปื่อยๆตัวมัน
เออ
กินบ่ เอาก่อนจะกินเอานี่บ่ ฮะ เอาจักหน่อยเนาะ
ปีนบักสตอมาโอ้ย
โอ้ยได้บักสตอมา
เออเอาให้เต็มแก้วไปเลยเด้อ
เอา จักหน่อยเนาะเอาสู้ซ่าสู้ซ่ารวดเอา หัวเข่า หัวเข่าหัวอาหาร โอ้โห
ค่ะ
<laughs> คักบ่
หอนทองหอนทองว่างว่างโอ้ยคัก
คักบ่
คัก
ซ้ำไม่จะบอกบ่
บ่
เออเดี๋ยวบ่ซ้ำ
โอ้ยกินก่อนละเด้อคอยรีบมือนี่
บ่ซ้ำเดี๋ยวในห้อยแมงตีเอาจักดอกก็เด้อ เอาจัก
โอ้ย
โบกก่อน
เดี๋ยวคอยล้างมือจักหน่อยกันเด้อขอน้ำจักหน่อยเด้อเด้อ
ล้างรถล้างรถ จอกจะจอก
โอ้ย เหนื่อย เลี้ยงงัวไล่ขับงัวถึงปีนสตอ
จะได้เขาทามาแล้วครับบัดเนี่ย
ต้นบักสูงสตอก็ได้
ไปลักต่อเขามาบ่
บ่ได้ลักเด้อ
เงินบ่
บ่ฮู้ต้นไผ่ก็ตะปีโลด
โอ้ไปเปื่อย ขาหมูตุ๋น
บ่เป็นตาแซ่บจ้ะเนาะลองขดกินผัก
ครับมีผักมีน้ำจิ้มอยู่ครับพี่น้องนี่ น้ำจิ้ม ครับ อันนี้ซีฟู้ดอันนี้สามรสครับน้ำจิ้มนี่ ผักอะไรอย่างอยู่ มีผักกันบ้านเขาแล้วครับผักกาดผักซีผัก หลายอย่างครับเดี๋ยวแซ่บเนาะ
เปื่อยคักเนาะ อืม
ห่วย เสียงรถไฟมาบ่เหรอ บีบแต่ปาดปาดปาดมาหุ่นอ่ะ
กลับเยอะไง
ประกาศด้วย
หมูเปื่อย
บีบแต่ปัดปลาไม่ได้ไกลแต่บัดเนี่ยรอบแรงเพิ่นมั้งเนี่ยรถไฟเนี่ย ขนาดมีน้ำมันจะเป็นทางรถไฟลอยน้ำครับมันสวยครับกว่านี้ครับเนี่ย ทางรถไฟลอยน้ำครับเนี่ย มาแล้วรถไฟมือก็ได้ คุณนะครับมาแล้วรถไฟคุณนะ กำลังโผล่มาจากทางพุ่นครับเนี่ย
ยังบ่พอเลย
มาแล้วมาแล้ว ได้จังหวะเยอะเลยอ่ะ
เบิ่งเด้อ อยากกินหมูตุ๋นเด้อ
นานๆก็ได้คนนี้มันก็นั่นแหละโอ้ย สู้ด้วยสู้ด้วยมันจะบีบแบบว่า โอ้ยต้อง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 
อย่าเอาคักนะ
รถขนน้ำมันด้วยนะครับ
กินกิน พี่ครับหัวคอยจะหนีกินโลเด้อ
ยาวครับยาวเนี่ยครับพี่น้อง รถขนน้ำมันตัวนี้นะครับเนี่ยโอ้
คอยเฝ้ากินเด้อ
รถขนน้ำมันครับยาวครับ
หัวคอยจะหนี
ซ้ำเราบอก เอาข้าวเหนียวบ่ ข้าวเหนียวสักหน่อยดูเอา โอ้ ข้าวเหนียวสักคำดู วางนี่ก่อนข้าวเหนียวก็ได้ ห่วย ผู้ใดมาขอให้เนาะมื้อเนี่ย
บอกเขากิน
ให้กินบ่ ห่วย วางสั่นเนาะ โอ้ย
บอกให้กินเด้อ
ได้กิน
แซ่บคักนี่
หาก่อน เปื่อยจับบ่ติดด้วย เปื่อยดีแท้ๆนะ เปื่อย
เต็มปากเต็มคำ คอยเอาเรือมาจากโอ้ยโน่นหัวคอยอยู่โน่น
ขับเรือมาบ่ เรือ ไฟเครื่องยนต์เนาะเป็นตะแรงเนาะเป็นแห้งบ่
แอง เปื่อยคักเรือ
โอ้ยไปขอน้ำพุ่นเขาไม่ให้กิน โอ้ยมาขอทั้งพี่แล้วเขาไม่ให้กิน เดี๋ยวที่แบ่งให้จักหน่อยดอก
เออแซ่บขนาด
นะแบ่งให้จักหน่อยมาเอาก็ได้เอากินนะ
ใส่ผักมาจากไหนเนาะเยอะแท้ไอ้เอ้ย
ซี่โครงหมูเปื่อยดีเนาะ
โอ้ได้ไอ้ได้มาเยอะนี่เนาะเปื่อยแท้
เปื่อยดีแท้ ไว้ดูกันพักก่อน
ฝากกินได้เนี่ยหัวคอยทีนี้มืดแล้ว โอ้
มันบ่ยางเขาออกเองบ่
บ่ บ่ โอ้ย เบื่อคักละ แซ่บคัก หาเส้นเดียวดีมาให้กินนะ
แซ่บบ่ล่ะ
แซ่บเด้อ
มีแนวมาแลกบ่มื้อเนี่ย
นี่
โอ้ได้หยังมาแลกเนาะมื้อเนี่ย
นก
นกบ่ โอ้ย
เวกเวกเวก
โอ้ย
เวกเวก
เหี้ยหอดปาก เหี้ยมึง
กระบักตอตอ ไอ้เดี๋ยวยัง
นกก็จะต่อดิ
นกกระเดาดินด้วยเนี่ย
บ่มีหอยบ่
หอยหอยว่ามีแล้ว
โอ้ย บ่สั่งก็บ่เอาดอกนกเอาสตอ
เดี๋ยวนกเลยเอาสตอเลย
บ่เอาดอกนกอะ
กินเป็นบ่สตอนี่
เป็นโพด
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวอินกินนี่จะคำนะเด้อ คอยจะไปหนีแล้วเด้อ
เขากินทั้งฟักแล้วบ่สตอเนี่ยเขาแกะบ่
กินทั้งการโลด
ห่วยแม่นบ่
แม่น
บ่เอา
เอาไปโลดเด้อ
บ่กินคือกระถินบ่
สวยคักเนาะ
มากระถินอ่อนๆเขาก็กินทั้งฝักมาโรยแล้วกระถินนะกินคือกันบ่
กินได้บ่ เนี่ย
บ่กระดูก
กินได้บ่ โอ้แซ่บคักง่ายเนาะ
กระดูกกินบ่ได้ดอกลำไส้อักเสบเอา
มันคือเปื่อยสิทางอ้ายเนี่ย
เปื่อยให้แล้วมื้อนี้
โอ้โห
ต้มจนเปื่อยเนาะ สีพวดพวดโลด กินผักก่อน ผักก็หลายอย่างอยู่ดอกครับมื้อนี้
เปื่อยคัก
เหมือนต้นน้ำมันเนี่ยมันซาดเอาซาดเอา
หิว เลี้ยงงัวมาเลยคัก
กินซะ ค่ำแล้ว
ข่อยสิไปแล้วเด้อ
ว่านั่นล่ะ สิไปแล้วบ่
อื้อหือ
เอามาแม่สตอ เดี๋ยวให้ก็ได้ มา
เดี๋ยวฝาก
เอามาโลด ของบ่ เขาได้สตอมาฝากครับพี่น้องมื้อนี้ วางไว้ก่อน
กินบ่หมด ขอได้อ้ายเด้อ
ขอยังอีกล่ะ เอาไปโลดสนาว แลกกับสตอ เอา
แลกกับสตอตัวอ้ายเอ้ย
เอาไปโลด
ข่อยจะไปกินป่าเลี้ยงงัวข่อย
เอาไปไป เอาไปให้หมด
เออ เอาให้หมดโลด
เหลือแต่กระดูกไว้บ่
อีกสักหน่อยบ่ได้เด้
เอาอีหยัง เอาอีกสักหน่อย เอา ลืมแม่
โอ้ย หัวข่อยจะไปนู่นแล้วเด้
อ่ะ โบกตาเรียกข้างห้องนะ โบกตาเรียก <laughs> เป็นจังไส
โอ้ย
คักบ่
ฮ้อนท้อง ฮ้อนท้อง ว่า ว่า
ท้องอยู่ไส ท้องอยู่เทิงพู้น อันนี้บ่แม่นท้อง
โอ้ย ข่อยจะไปแล้วเด้อ นี่ บ่เอาตินกอ่ะ
ไปโลด เอาไปโลด
บ่เอาดิ
ได้สตอแล้ว
โอ้ย
เอาไปโลด
ควิก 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 ข่อยไปแล้วเด้อ
ไปโลด ไปโลด
ควิก ควิก
ไปขึ้นเรือพุ้น
โอ้ย ใส่เกิบก่อน
ครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็นายฮ้อยแหม่งคนบ้านนอกนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยกันครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ